สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับชั่วโมงการป้องกันการทุจริตกับครู เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันไปเอ่ยจำได้ไหมเปิดย้อนกลับไปดูซิ เราเรียนเกี่ยวกับการ
ใช้ชีวิต
เข้าแถวกับการแซงคิวใช่ไหมคะ การเข้าแถวดีไหมคะ
ดี
ดีทำให้เป็นระบบระเบียบเป็นความเรียบร้อยใช่ไหมคะ ส่วนการแซงคิวดีไหม
ไม่
ไม่ดี เพราะทำให้เกิดการโอ้ยฉันมาก่อนอ่ะเฮ้ยฉันแกมาทีหลัง เกิดการทะเลาะวิวาทได้ไหมคะ เกิดการทะเลาะวิวาทได้ แล้วก็ทำให้สังคมน่าอยู่ไหม
ไม่
ไม่น่าอยู่ เวลาเด็กๆไปรับประทานอาหาร ต้องทำไงก่อนคะ
ล้างมือให้สะอาด
เข้าแถวก่อน เข้าแถว แล้วก็ไปล้างมือ แล้วก็ไปเข้าแถวรับข้าว รับกับข้าว ใช่ไหมคะ แล้วก็มานั่งที่โต๊ะ โต๊ะใครโต๊ะมัน กินใครกินมันถูกไหม ด้วยเนื่องสถานการณ์โควิดด้วยใช่ไหมคะจูนจูน อ่ะ ซึ่งวันนี้ เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับสตรอง เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
การรับประทานอาหาร
การรับประทานอาหาร อาหารคืออะไร อาหารคือ
ที่เรากินได้
สิ่งของไม่ใช่สิ่งของ วัตถุสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก่อให้เกิดประโยชน์แก่ ร่างกาย รับเข้าไปในร่างกาย แล้วครูโบ ถ้างั้นยาเสพติดรับเข้าไปในร่างกายก็นับเป็นอาหารละสิ
กูแอบกินเหรอ กูเสพอ่ะ
ครูโบยกตัวอย่างให้ฟัง บางคนอาจจะสงสัย งั้นสารเสพติดที่ ในรับเข้าไปในร่างกาย ก็เป็นอาหารเหมือนกันละสิครับครูโบ ครูโบสมมุติ สารเสพติดนับเป็นอาหารไหมคะ
เป็น
ไม่เป็น เพราะสารเสพติดก่อให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกายไหม
ไม่
ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ร่างกายใช่ไหมคะ
โดนตำรวจจับด้วย
อ้าวครูโบถามนิดนึง
อาหารแต่มันกินได้
เอามันกินได้แต่มันให้โทษใช่ไหม มันก็เลยไม่เป็นอาหาร
เป็นปลาโก้
ทีนี้ครูโบขอถามนิดนึง ความรู้ของเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบหรือตอบคำถามครูโบได้ไหมนะ ว่าอาหารมีทั้งหมดกี่หมู่
ห้า
ห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งคือ
ไก่ย่าง
คาร์โบไฮ เดตเป็นพวกข้าวแป้งน้ำตาล เผือกมัน หมู่ที่สองโปรตีน
ไก่ทอด ไก่ทอด
โปรตีนเป็นพวกเนื้อนมไข่ หมู่ที่สามวิตามิน วิตามินเป็นพวกผักผลไม้ หมู่ที่สี่ เกลือแร่ เกลือแร่ ผักผลไม้เหมือนกัน และสุดท้ายคืออะไรคะ ไขมัน นี่ก็นึกถึงแต่เมนูอาหาร ไขมันคือ ไขมันที่ได้จากพืชและไขมันที่ได้จากสัตว์
คืออ้วน กินแล้วมันจะอ้วน
ซึ่งเด็กๆแต่ละคนกำลังเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต ต้องได้รับสารอาหาร หรืออาหารที่เพียงพอกับวัย ของเด็กๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ากินน้อยเกินไปเป็นไงคะ อาจจะก่อ
ก็ได้น้อย
ก็จะหิว แล้วก็วิงเวียนศีรษะปวดท้องใช่ไหมคะ แต่ถ้ารับเยอะเกินไปแก่ร่างกายเป็นไง
เป็นลม
ก่อให้เกิดโรคอ้วนได้ใช่ไหมคะ เหมือนอาม
กูหาเมื่อกี้ครูบอกว่า
กินเยอะเกินไป
ครูก็อ้วนเหมือนกัน
<laughs> ครูพูดผิด อ่ะ ทีนี้เราจะมาใช้หลักสตรองกับการรับประทานอาหารของเรา มาทบทวนนิดหนึ่งตัว S sufficient คือความอะไรคะ
พอเพียง
พอเพียง T transparent R realist
รู้
O onward
มุ่งไป
N knowledge
ความรู้
G generosity
จีเรื่อง
อะไรนะ เอื้ออาทรอ่ะเราจะเอาหลักสตรองมาใช้กับการรับประทานอาหารนะคะ ตัวแรกตัว S พอเพียง พอเพียงคืออ่ะเริ่มเขียนเลยนะคะ รับประทาน
รับประทานเลย คิดเลย
เขียนเลย
รับประทานอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รับประทานอาหาร
รับประทานอาหารโอ้ย พอแล้วทำไม
ให้ครบกี่หมู่นะ ให้ครบ5หมู่
แสดงว่าคุณครูไม่รู้คุณครูเลยถามนักเรียน
ได้ ครูโบก็อยากให้เด็กๆคุยกับครูโบบ้างครูโบจะพูดคนเดียวก็เหมือนคนบ้าสิ
เอาตบมือตบมือ
รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และทานให้ยังไงคะ
อร่อย
และ ทานให้หมด
อร่อย
และทานให้หมด
ยัง
และทานให้หมด
เขียนเร็วมาก
มดดำเป็นเด็กผู้หญิง ชั้นป.2 ตัวเล็กๆ
แต่อยากเป็นผู้ชายแล้วนะ
เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ไปบอกป้าสุว่าหนูขอข้าว2 ทัพพี คิดว่ามดดำจะกินหมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมด
สองนาที
นั่นแสดงว่า มดดำจะทานอาหารหมดไหมคะ
ไม่
ไม่หมด เป็นความพอเพียงไหม
ไม่
ไม่พอเพียง
เพียง
แต่อามป้าสุครับ
กินแค่
ผมขอเลย2 ทัพพี
ไม่เอาหนึ่งทัพพีดีกว่า
อามจะกินหมดไหม หมด อ่ะเราก็ต้องดูความไหวของร่างกายเราด้วยใช่ไหมคะ ว่าเราต้องการอาหารมาก หรือต้องการอาหารน้อย ดูขนาดตัวตัวเองด้วย ดูกำลังตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ครูไม่ดูขนาดตัวนักเรียนเลย
ขนาดหนูกินหนึ่งนาทีแล้วหนูอิ่ม
ตัว กินแค่นั้นมันจะพอเหรออามบอก
กินแค่นั้นจะพอเหรอ โอ้2 ทัพพีนี่ก็เยอะนะ
พ่อหนูกิน4 ทัพพี
หรอ อ่ะทานอาหารให้ครบ5 หมู่ มีข้าว
ใช้
อ่ะอย่างวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวครบ5 หมู่หรือยัง
ยัง
อ่ะ ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นคาร์โบไฮเดรต ได้ เนื้อ
น้ำซุป
ได้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไรไม่มีลูกชิ้น
ได้ลูกชิ้น มาได้อะไรเนื้อหมู
หมูยอ
อ่ะได้เนื้อหมู
มันก็มีลูกชิ้นด้วย
นั่นแหละคือโปรตีนได้เนื้อสัตว์
แล้วก็เต้าหู้ โอ้มันมีเกี๊ยวด้วย
อ่ะเกี๊ยวด้วยใช่ไหมคะ
มีไก่ด้วย
อ่ะมีไก่ด้วย ก็เป็นเนื้อสัตว์
มีเนื้อหมาด้วย
แล้วก็ ได้วิตามิน ได้วิตามินจากถั่วงอกใช่ไหมคะ
มีเนื้อแมว
ได้วิตามินจากถั่วงอกแล้วก็เนื้อหมู ได้เกลือแร่จาก เกลือที่ใส่ลงไปใช่ไหมคะ เครื่องปรุงต่างๆที่ใส่ลงไป แล้วได้ไขมันจากอะไรคะ
โปรตี
จาก
น
เนื้อไก่นั่นเอง
ดูดิมันเป็น
ไขมันจากเนื้อไก่
บ้า
นั่นแสดงว่าวันนี้ เด็กๆรับประทานอาหารครบ5 หมู่แล้วหรือยัง
โอ้
ครบแล้วนะคะ
ตักน้ำให้เพื่อน
ครบแล้ว ต่อไป Tree Transparent
ว่าไงครับพี่
ตรวจสอบได้ว่า ตรวจสอบได้ว่า
โอ้หนูเขียนตามกูไม่ทันอ่ะแป๊บเดียวกูรู้สึก
ตรวจสอบได้ว่า อาหารที่ทาน อาหารที่ทาน
โอ้
หนูเขียนด้วย
ยาก
ปรุงสุก
โอ้โหลงสุก
และสะอาด
โอ้แลนดูดิ
เราสามารถ
ลูกค้ากัน
ตั้งคำถามกับ ป้าสุกับป้ากบได้เลยว่า วันนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู ต้มสุกหรือเปล่าคะ ถ้าไม่สุกพวกหนูอาจจะเป็นโรคหูดับได้นะคะ ทำสุกหรือยังคะ
ไม่สุกค่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนหรือยังคะ
ไม่ร้อนไปซื้อ
เส้น
กินเอง
ลวกหรือยังคะ สามารถตั้งคำถามได้แล้วก็วัตถุดิบต่างๆทำสะอาดหรือเปล่าคะ สามารถตั้งคำถามได้ใช่ไหมคะซึ่งป้าสุกับป้ากบต้อง
ครูครับ
ตอบคำถามเด็กๆได้ไหม
ครูครับปันปันบ่นครับ
อันปันบ่น
ปันปันบอกว่า มันเยอะจริง
ป้าสุกับป้ากบจะต้องตอบคำถามเด็กๆได้ไหมคะ
ได้
ได้เพราะว่ามันต้องโปร่งใสใช่ไหมคะเด็กๆต้องตรวจสอบได้ว่าแม่ครัวของเราทำอาหารสุกสะอาดปลอดภัยแก่เด็กๆหรือเปล่าโอเคไหม
มีดินสอรุ่นใหม่มา ครูหนูเขียน ครูครับหนูยังไม่ได้เพราะจู
ต่อไป ตื่นรู้ รู้อะไร รู้คุณค่าของอาหาร รู้คุณค่าและประโยชน์ของอาหาร
เขียนตามคุณครูไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวครูปล่อยให้เขียนเหมือนเดิม และประโยชน์ของอาหาร
สารโยซ่า
วันนี้เด็กๆทานก๋วยเตี๋ยวเด็กๆรู้คุณค่าและประโยชน์ของก๋วยเตี๋ยวไหม
รู้ครับ
หนึ่งเลยให้พลังงานกินเสร็จเด็กๆเป็นไงคะไปวิ่งเล่นไปวิ่งเล่น เด็กๆมีพลังงานที่จะไปวิ่งเล่น เด็กๆได้ สารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต เด็กๆก็จะมีน้ำหนักที่มากขึ้น
น้ำหนัก
เด็กๆก็จะมีส่วนสูงที่
เยอะ
เพิ่มมากขึ้น
ไอ้บอลอีกแล้ว
เด็กๆรู้คุณ ค่าและประโยชน์ ถ้าเด็กบางคนอุ้ยชิมน้ำซุปแล้วจืดไปอ่ะ
ครูครับใคร ร้อนหนูครับ
ชิมน้ำซุปแล้วจืดไปเติมน้ำปลาซัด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 น้ำปลาลงไป
ร้อนหนูว่าหัวลูกชิ้น
ซัดซัดน้ำปลาลงไปเติมน้ำส้มสายชูลงไป เติมน้ำตาลลงไป
เติมน้ำตาล ด้วย
เป็นไงคะเด็กๆรู้คุณค่าของอาหารหรือยัง
เบาหวานไก่
ก็จะก่อให้เกิดโรคเบาหวานโรคไตใช่ไหมคะ
ครู
นั่นแสดงว่า
ครูไม่ได้ใส่น้ำตาลมันจะเป็นโรคเบาหวานได้ไงอ่ะ
ใส่เมื่อกี้ใส่แล้ว
ยังไม่ได้ใส่เลยครู
ใส่แล้ว
วันนั้นหนูไม่รู้ว่าเขาทำตัวไว้หนูเทสักครึ่งขวดเลย
คุณครูคะมองไม่เห็นเลย
นั่นแสดงว่าการที่เด็กๆเติมลงไปเยอะๆในปริมาณที่มากนั่นแสดงว่าเด็กๆรู้คุณค่าของอาหารหรือยังคะ เด็กๆรู้คุณค่าของอาหารหรือยัง
เป็นโรค
ยังไม่รู้ใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเด็กๆรู้คุณค่าของอาหารเด็กๆปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าเด็กๆรู้คุณค่าของอาหารเด็กๆจะไม่ปรุงเยอะเพราะเด็กๆจะทราบดีว่าถ้ากินน้ำตาลเยอะกินผงกิน
ของชูรส
น้ำปลาเยอะกินน้ำส้มสายชูเยอะมันจะก่อให้เกิดโทษแก่ร่างกายของเราถูกต้องไหมคะ
ครูแล้วน้ำตาลหายไปไหนอ่ะ
ครูพูดแล้วไหนไม่ตั้งใจฟังเอง
ไม่รู้เลย
ต่อไปตัวโอมุ่งไปข้างหน้า
มุ่งไปข้างหน้า
เขียนผิด เป็นแบบอย่าง
แล้ว เป็นใช่ไหมครู
เป็นค่ะ เป็นแบบอย่างที่ดี
มองไม่เห็นตัวหนังสืออ่ะ
ในการ รับประทานอาหาร
รับประทาน ที่
รับประทานอาหาร
ให้ ใน
และเข้าแถวรับอาหาร
อะไรของครูนี่วะ กับไม่พอ
เป็นแบบอย่างที่ดีในการรับประทานอาหารโดยการที่ต้องกินเป็นไงคะให้
กูอย่าบัง
หมด
กูอย่าบัง
กินไม่ให้เหลือเลย กระดูกไก่กินไหม
ไม่กิน
ไม่กินอันนั้นมันเป็นเวสเป็นขยะก็ ให้น้องหมาไปนะคะ แล้วก็สำคัญเลยคือ รู้จักอะไรคะ
เข้าแถวรับประทาน
เข้าแถวรับประทานอาหาร เข้าแถวต่อคิวในการรับอาหาร ถ้าป.2 วิ่งไป วิ่ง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  ฉันมาก่อนอ่ะ ฉันมาก่อน ฉันจะเอาก่อน ฉันจะเอาก่อน แกออกไป เกิดการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นคะ
ทุกวันเลย วิวาท
เกิดการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้น
แล้วเราก็
ป .2 จะถูกครูนันดุไหม
ดู
โดนดุ อาจจะต้องไปต่อแถวใหม่เลยป.2 ไม่เป็นระเบียบ ไปต่อแถวใหม่เลย
แล้วหนูเสร็จแล้ว
ได้กินหลังพี่ม.3 กว่าจะได้กินก็ออดดังเข้าเรียนพอดี ไม่ได้กินเลยทีนี้ เพราะไม่เข้าแถวไม่เป็นระเบียบ เกิดการแซงคิวกันขึ้น
ไม่เข้าแถวระเบียบพี่เขาก็จะไม่ได้กินใช่ไหมครับ
ไม่ พี่ม.3 จะได้กิน แต่ป.2 จะไปต่อหลังพี่ม.3 เลย
ไม่หนูหมายถึงว่า
ถ้าปสองไม่ทะเลาะกัน
ถ้าเราอยู่ข้างหน้า แล้วพี่ม.3อยู่ข้างหลังแล้วพี่ม.3จะได้กินไหม
ได้กินค่ะ
อ้าวแล้วทำไมเราอยู่ข้างหลังเราถึงไม่ได้กินล่ะ
เพราะมันหมดก่อนไง
อ้าว
เพราะคุณนันโกรธมากๆ
ออกก่อน
ครูนันโกรธมากๆเลย ครูนันบอกว่าป.2 ไม่เป็นระเบียบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกิน
ไปซื้อขนมกิน อะไรอ่ะ ซื้อขนมกินเดี๋ยว อะไรอ่ะ
อ่ะ ต่อไป อ่ะ เป็นแบบอย่าง อย่างน้อย เด็กๆป.2 ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องป.1 เพราะน้องยังเด็กอยู่ เราเป็นพี่ ก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องป.1 ใช่ไหมคะ ต่อไป เอ็นความรู้
ความรู้
เอ็นความรู้
ครูศึกษา การศึกษา
ทำป้าย ทำป้ายรณรงค์ ทำป้ายรณรงค์ ให้ ทานอาหาร
มองไม่เห็น
ครูโบขอโทษด้วยนะ บางทีครูโบเขียนเต็มรับประทานอาหาร บางทีครูโบเขียนแค่คำว่าทานนะคะ ครูโบขอโทษนะ
ครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ครับ ทำป้ายรณรงค์ให้ทานอาหารให้ครบกี่หมู่นะ
ห้าหมู่
ให้ครบ5หมู่ ให้ครบ5หมู่
โอ้หนูยังไม่เสร็จ
และต้องอะไรคะ เข้าอะไร และต้องเข้าอะไร
เข้าแถว
เข้าแถ
และต้องเข้าแถว
ว ไม่อยาก
เดี๋ยวครูโบปล่อยให้เขียน เองไม่ต้องกลัวทำป้ายรณรงค์ครูโบก็จะให้กระดาษเด็กๆไปคนละแผ่นแล้วเด็กๆก็ตกแต่งครูโบสมมุตินะครูโบสมมุตินะ
อยากทำ
ให้เด็กๆตกแต่งว่าจะออกแบบป้ายยังไงที่จะดึงดูดความสนใจของน้องๆและพี่ๆชาวบ้านวังทะลุทุกคนว่าเขาควรที่จะรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่และที่สำคัญเขาจะต้องเข้าแถวในการรับอาหารโอเคไหมคะอ่ะต่อไป
เอามาทำ
G Generosity เอื้ออาทร
ครูขาแป๊บ
เชิญชวน
เชิญชวนพ่อแม่
เชิญชวนผู้อื่น
มองไม่เห็น
ให้ รับประทานอาหาร
มองไม่เห็น
อ่ะขยับเลยค่ะถ้ามองไม่เห็น รับประทานอาหาร
ขยับข้างบน
ที่มีประโยชน์
เฮ้ย เปิดดิเล เปิด
ที่มีประโยชน์
แรงมาสัก ไม่
อ่ะ เด็กๆ อามบอกว่าโอ๊ยไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว อามบอกว่าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวจะไปซื้อขนมกับครูจ๋าดีกว่า อามก็ไปเหมาช็อกโกแลตมาหมดเลย อาม ได้รับประโยชน์จากอาหารไหมคะ
ไม่
ไม่ได้ อามอิ่มก็จริงแต่ได้ประโยชน์จากอาหารไหมคะ
ไม่
ไม่ได้
ครู
แต่ในขณะที่ อามกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว แล้วอามก็มันยังไม่อยู่ท้องน่ะไปเอานมสักกล่องแล้วกันเอาวิ่งมาหาครูน้อยครูน้อยครับผมขอดื่มนมหนึ่งกล่องอามได้อาหารธาตุอาหารได้คุณค่าของประโยชน์อาหารหรือยังคะ
ได้แล้ว
ได้แล้วอามก็ออกไปบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทานก๋วยเตี๋ยวแล้วรู้สึกว่าไม่อิ่มเพื่อนๆมาขอนมครูน้อยเพิ่มได้นะ เพราะเราก็มาขอแล้วครูน้อยให้ดื่มแน่นอนว่าอิ่มท้องมากๆเลย อามก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะโอเคไหม สำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงการป้องกันการทุจริตกับครูโบก็ได้จบไปแล้วนะคะให้เด็กๆบันทึกเนื้อหาเกี่ยวกับสตรองการรับประทานอาหารลงไปในใบงานของเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย